ส่วนหนึ่งของการสู้กับแคมโบคืออะไรรู้ไหม คือการมีเสถียรภาพของรัฐบาลค่ะ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะตัดสินยังไงก็ก็ตามศาลรัฐธรรมนูญนะนะ แต่ฉันไม่อยากจะให้มันเป็นไปตามปากวุ้นเส้น เข้าใจไหม ไม่อยากจะแพ้มัน หมันมันเข้าใจไหม แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร คือนางบอกเดี๋ยวจะเปลี่ยนนายกตอนเดือนนั่นตอนเดือนนี้ มึงรู้ไปหมดเลย แทรกแซงไปหมดเลย รู้เก่ง แทรกแซงเก่ง แอ๊บแบ๊วเก่ง แอ๊บแบ๊วไง ยายมารีโสเจียตาไง กับระเบิดไม่เห็นรู้เรื่องเลย กล่าวหากันอ่ะ ไม่เห็นมีแบบประเทศที่สามมาตรวจสอบเลยอ่ะ เชื่อถือไม่ได้ ฉันบอกตั้งแต่วันแรกๆที่มีกับระเบิดแล้วบอกว่าอะไรรู้ไหม ไปเชิญรัสเซียมา เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอันนี้เขาเป็นเจ้าของกับระเบิดอันนี้ ตั้งแต่สหภาพโซเวียตอะไรต่างๆ ให้เป็น middleman ไปตรวจซิว่าไอ้ report ที่เธอแจ้งจำนวนกับระเบิด มันอยู่ครบไหม แค่นั้นเลย จะหลุมใหม่หลุมเก่าอะไร คือเราพูดอะไม่ได้ เราเป็นประเทศคู่ขัดแย้ง ต้องไปหา middleman มา แล้วเรากับรัสเซียก็ไม่ใช่ว่าคุยกันไม่ได้ คุยกันได้ค่ะ เข้าใจไหมนี่ หลายเรื่องก็คือ โกรธแค้นในใจนะคะ คุณเศรษฐายังบอกเลย บอกรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศต้องเดินสาย แต่เดินสายไม่พอ เราแอปเราเรานิ่งเกิน เราแถลงโจมตีมันไม่ต่างอะไรกับเขาแถลง แต่อย่างเนี่ยอะใครไอ้นี่ก่อนยิงก่อนอะไรก่อน เราไปเอาแผนที่เราไปเอาดาวเทียมไปเอาเอ่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จากออสเตรเลีย คือประเทศที่ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง เข้าใจไหม อย่างเงี้ยกับระเบิด มันมาจากรัสเซียไปให้รัสเซียมา investigate ไปให้ชาติที่อื่นๆเนี่ยมาร่วมกัน ไอ้นี่เลยพิสูจน์หลักฐาน เรามาทำเองไม่ได้ มันไม่มี middleman มันก็เหมือนตอบโต้ไปกันมา เพราะเราตีกับเขาอยู่ เข้าใจไหมล่ะ